มองคนไม่สิมา
คุณหมอ คุณหมอ
คุณหมอตา
หมากัดเหรอ
แดงเลยก็คือกัดไฟทำไมก็
เออเออ
จะแบบ
เออเห็นไหม
เอา
เห็นไหมไปกัดกันแล้วมันเป็นไง
มาเป็นอะไร
ไป เออ พอไปกัดกันแล้วเจ็บไหม
ไม่ได้กัดยิงเลย
อืม เจ็บไหมทีนี้เจ็บไหม บอกแดงนะอย่านะ
แต่ดูนะแต่
จ๋า
หนูมากัดกับคนนะ
หมากัดคนนะ ระวังนะ บอกแดงนะอย่าไปอีกนะแดง แดงอย่าไปอีกนะ
ไปแล้ว
ฮะ นั่น หมาใครอ่ะ
ลองไปเลย กัดหนูพอเนี่ย
อ่า
ไปกัดกันนะ ไปไป ไป
หมาเข้าบ้านหมาเข้าบ้านมา ไล่หมาไปเร็วๆไล่หมา ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนั่นนั่นนั่นบอกไปก่อนไปไป ไปเลย แดงแดงกัดเลยแดงกัดเลยมานะ
พ่อมุงมาแล้ว
เอ้า มันไปแล้วลูกไปแล้วเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาหมาไปแล้วมามา มาลูกมา
จะไปข้างนอก
เออไป
ขัดพอนะ
เออไปก่อนเด้อจะกัดพลอยนะ โอ้ย มาแดงมาเร็วแม่
มา
แดงมาแดงมาแดง
แหม
<laughs> จ้าโบ
มาเหรอ
จ้าโบ
ไม่กัด
แดงแดงเป็นแผล กัดเหรอ เป็นแผลเหรอ มันเป็นไรทำไมไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติดเลย
แดง
จ๋า
มดแดง
มดแดง เอาใช่มดเหรอ ไอตัวร้อยขา ตัวร้อยขาเขาเรียกตัวร้อยขา แมงกี้จือแมงกี้กือขี่กั้งกือบ้านคอยเอิ้นขี่กั้งกือ
จริงคือเหรอ
จ้า จ้า
อาจารย์ดูมาแล้วอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์มา
ไปดูอีกแล้ว ขี่กะกือ ขี่กะกือเหรอโอ้ยตัวเยอะเลย โอ้ยยายไปเอามันออกก่อนเอามันออกจากบ้านก่อนมันจะกัดเนาะอย่าไปจับมันนะคะตัวนี้มันกัดนะคะ เดี๋ยวยายไปนู่นเลย
แด ง
จ๋า ยังไง นี่อย่าไปใกล้มันนะตัวนี้มันกัดนะคะ
ไปแล้ว
มันกัดนะ
นู่น จับนะ จับ
อย่าจับ
ตัว
มันน่ากลัวนะ อย่าจับนะคะ อย่าไปใกล้นะคะพี่พอน้องเพชร
เนี่ยจองตังเลยนะ
สองตัวเลยนะ
ไม่ว่าจับดูดิ
อ่า
ขอตัวนะ
อ่า มัน